แต่วันนี้เราจะมากินพิซซ่ากันมาทำพิซซ่ากัน
ก่อนที่ อา ฮึบ
ปิ้ง
โอเค
พิซซ่าหน้าดอกไม้
ดอกไม้
อืม
อืมซอสดีจริงๆอ่ะ
อืม อร่อยอะ
อร่อย ๆ อร่อยครับ
อืม
เราชอบ เราชอบ
อืมอร่อยจริงๆ
อืมอร่อย
คนทำก็เพิ่งเคยกินรสนี้ครั้งแรก
อืม อ้าว
เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับโบเที่ยวไปทั่วอีกแล้วนะครับเราอยู่ที่รักดอก ลาลากูนนะครับและวันนี้เรามี activity พิเศษที่เราต้องมาถึงตรงนี้เลยผมนัดเพื่อนไว้อีกสองคนอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปเจอสองคนนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับตามผมมาเลยนี่มาแล้วครับเพื่อนผมมาแล้วครับอยู่ตรงนี้เลยแนะนำหน่อยนะเนี่ยพี่ปั้นนะครับพี่ปั้นเป็น TikToker เนาะเรียกว่า TikToker
ได้ครับ
มียอดวิวล่าสุดนี่กี่วิวแล้ว
ล้านสองแสน ครับผม
พี่เขาปั้นเนาะพี่เขาปั้น
ใช่ครับ ปั้นน้ำเป็นตัวก็ได้ครับ <chuckles>
ปั้นน้ำเป็นตัวก็ได้อ่ะอีกคนนึง
ครับเลย
สวัสดีครับ ป๊อบบี้ครับ <laughs>
<laughs>
นี่
วันนี้พี่ปั้นชวนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เราดูนี่ คือตอนแรกเห็น
เดี๋ยวแต่แต่แต่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็น
ในช่องอยู่นี่ครับ อะไรครับ
แล้วเนี่ยอะไร
<laughs> คืออย่างงี้ นี่เราเห็นใน ใน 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 Social มันเป็นเพจ มันเป็นแบบพิซซา มันน่ากินมาก มันดูเป็นเหมือนงานอาร์ต อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกคุณโบว่า เอ๊ะ มาที่นี่ดีกว่า
ต้องมา
มาที่นี่ดู ซูมกล้องดูใกล้ ๆ เลยครับ
อ่า
เนี่ยเขาบอกว่ามันพิเศษตรงไหนรู้เปล่าคือพิซซ่าที่เนี่ยมันมี
จ้ะ
signature อยู่อย่างหนึ่งคือมีส่วนผสมของดอกไม้ ซึ่งดอกไม้มันกินได้ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเดี๋ยวให้ต๊อบพาเข้าไปข้างในนะครับว่าแบบเจ้าของเตรียมอะไรไว้ให้กับเราบ้างในพิซซ่าตัวนี้นะครับ
ครับได้
แล้ว
โอ้
สวัสดีครับพี่โจ
นั่งรออยู่
โอ้รอนานไหมครับพี่
<laughs> ไม่นานครับไม่นาน
เป็นเกียรติมากเลยฮะที่มาให้เกียรติกับช่องของผมโบเที่ยวไปทั่วเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> พี่โจ้ Rainforest นะครับก็ได้ก่อนจะเข้าไปทำพิซซ่าเนี่ยถามประวัติที่นี่หน่อยได้ไหมพี่
ครับ พี่ก็จริงๆอยู่วงการ wedding เนาะ
ครับ
แล้วก็พอช่วงที่เริ่มมีโควิดเนี่ยก็เริ่มมาทำอีเวนต์เกี่ยวกับดอกไม้ จริงๆจะไปทำตกแต่งร้านให้เพื่อนทำไปทำมาก็ไปทำอีเวนต์ไปด้วยเลยก็เลย
อ๋อ ก็เลยดังขึ้นมาเลย
เอ่อดังมาเฉยๆดังแบบไม่ได้ตั้งใจ
อืม เดี๋ยวเหมือนช่องผมอะมันก็จะดังเฉยๆ
ในโซเชียลของ
ใน Social Media
เนาะ เห็นเห็น
ครับ
ใช่แล้วเห็นพิซซา
พิซซ่า คุยกับต๊อบว่าอุ๊ย
ครับผมฮะ
น่ากินมาก
ต๊อบ แกดูนี่สิ แล้วแบบ อุ๊ย พิซซ่ามันดูน่ากิน ดู ตอนแรกครั้งแรกไม่แน่ใจนึกว่าเป็นรูปรูป
อันนั้นอันอันนั้นน่ากินนะแต่อันนั้นน่ะยังไม่อร่อย
รูปที่แต่งขึ้นเฉย ๆใช่
อ่าน่ะ
อ้าว
อันนั้นน่ะน่ากินแต่ไม่อร่อยแต่ตอนเนี้ยอร่อยด้วยน่ากินด้วย
ทำไมอะพี่
นั่นไง
ป๊อปมีคำถามอะไรไหมครับ
ครับผม
<chuckles>
ถามอะไรพี่โจ้หน่อยเร็ว
ฮะ
ที่นี่เปิดถึงกี่โมงครับพี่?
อ๋อที่นี่จะเปิดประมาณสิบเอ็ดโมงตอนนี้แต่ปิดกี่โมงนี่ก็ตามคำสั่งรัฐบาลครับแต่ช่วงนี้ก็จะเปิดถึงหนึ่งทุ่ม
อ๋อ
วันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวจะให้พี่โจ้พาเข้าไป
ครับผม
ทำเมนูพิเศษที่เป็นเรียกว่าเป็น signature สำหรับตัวโอเค
Okay.
พิซซ่าหน้าดอกไม้ ว้าวนี่
โอ้ย ปกติเรา ไม่เคย ทำอาหารในบรรยากาศแบบนี้
ใช่ปกติก็จะไปอยู่ในครัวใช่ไหมครับผมแต่ว่า
ใช่อยู่ในดง ยูคาลิปตัส
ครับวันนี้ก็จะมาทำ pizza เป็น garden pizza รักดอกการ์เด้นนะครับ
การ์เด้น pizza ครับ
นะ
ดูแล้ววัตถุดิบอืมมีอะไรบ้างครับ
ก็วัตถุดิบอ่าอันแรกเลยก็แป้ง
มีหลายอย่างมาก
pizza นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นซอสนะครับ pizza ซอสนะครับอันนี้ทำเอง
ทำเอง นี่
กวนเองเครื่องเครื่องปรุงนี้เยอะมากเยอะกว่าทุกสูตรในในโลกได้เลย
นี่นี่กวนเอง เดี๋ยวต้องชิมเดี๋ยวต้องชิมเดี๋ยวต้องชิม
อ่าอันนี้รสเข้มข้นมากนี่มันข้นจริงๆอันนี้ก็จะเป็นชีสนะครับ
ต่อไป
ชีสใช้กี่ชีสครับ
ซึ่งชีสเนี่ยเราใช้สามชีสครับผม
ใช้สามชีสเลย
มีเชดดาร์ชีสมีมอสซาเรลล่าชีสอีกชีสนึงเขาเขียนแต่ว่า
อืม
pizza ท็อปปิ้งอะแต่มันดูแบบสวยดีสีสวย
อันนี้คืออะไรครับพี่โจ้
อันนี้บลูเบอรี่ครับผม
บลูเบอร์รี
บลูเบอร์รี่
อ่
อ๋
่
า
อ
อ่ะต่อครับต่ออันนี้
อ่าต่อไปก็เป็นมะกอกดำนะครับ
กินกับอะไรกัน
อันต่อไปนี่ก็เป็นพวกผักพื้นบ้านนะครับอันนี้เขาเรียกผักปังนะดอกผักปัง
อันนี้ผมเห็นแล้วอยากกินแกงอ่อมเลยล่ะ
เอ่อต้องการให้แบบรายการปังๆนะฮะ
อ๋อ
แต่ว่าผมว่าจะไม่ใส่แล้วจะได้ไม่ต้องตำมาก
นี่มันมี <laughs> ใส่ครับใส่พี่ใส่เถอะ
<laughs>
ใส่นะครับ
ก็จะเป็นพวกอ่ะมะเขือเทศนะครับผักพื้นบ้านต่างๆนี่สามารถเอามาเราเราจะเป็นผักตามฤดูกาลนะครับหรือไม่ก็ดอกนี่ก็จะเป็นดอกกระเจียว
โอ้ยอันนี้มันผักกูดเนี่ยพี่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ผักกูด
คือเราเอามาทำ texture เหมือนภาพ
ต่อมา part ดอกไม้บ้าง
นะ
อันนี้ขาดไม่ได้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็น
ครับ อ่า อันนี้ก็คือดอกไม้
เป็น
ดอกไม้ที่กินได้เนาะ
ที่ ที่รับประทานได้นะครับ
ครับ
อ่าครับ
เป็นอันอันนี้นี่ทุกคนน่าจะรู้จักดอกขจร
รู้จักครับดอกขจร
อ่าอันนี้ก็จะ
ครับ
ดาวกระจาย
เป็นดาวกระจายนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากระโดดทีหนึ่งนะครับพี่
เอากระโดดทีหนึ่ง
กระโดดทีหนึ่งนะครับ
แล้ว
โอ้เดี๋ยวพี่ขอเกาะพี่ปั้นได้ไหมครับน่าจะ
กระโดดแล้ว
พี่ปั้นน่าจะกระโดดไม่ขึ้นนะ
กระโดดสูง
อันหนึ่งสองสามกระโดดนะครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อุ๊บ
อ้าวสวัสดีครับ
แดงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แดงไหน
ฮะ
อะไรเนี่ย
ผมว่าเขาจัดชุดให้ผิดนะ
คือไง costume งบหมดเหรอ
ฮะ งบหมด โอ้โหอันนี้มาเต็มเลยเนี่ย
งบหมดแค่นั้นมีแค่นั้น
คลิปหน้าสปอนเซอร์ต้องเข้านะครับ จะได้มีชุดเผื่อพี่ปั้นด้วยครับ
อันนี้
เรามาเริ่มดีไหมครับเพราะผมร้อนนะครับ
ได้ครับ ได้ครับผม
อ่า ก็ทำ pizza กันเลยนะครับ
อ๋ออันนี้เป็น concept ของ garden
อ่าใส่ใบไปก่อนครับใบก็จะปูพื้นไปนะครับ
อ๋อ อ๋อปู
เหมือนเหมือนเวลาเราจัดดอกไม้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับอ่า
ให้ผมช่วยทำอะไรไหมครับผมช่วยหั่นเห็ดไหม
ยืนเป็นกำลังใจได้ครับผม
โอ้
โอ้
เป็นไงครับ
น่ากินมาก
ไขเลยครับเนี่ยอายา
ยากก็เสียดาย
โหมันสวยมากเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
ฮะ
อ่าคอนเซ็ปต์ของที่พี่โจบอกไว้ก็คืออ่าที่นี่
ที่นี่ จะเป็นจะเป็นรักดอกการ์เด้น
รักดอก
ผมขอ
pizza
การ์เด้น
อนุญาตให้กล้องดูเนาะ
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวจะไม่ได้กิน
เอาไม่
ไม่ได้กินจริง
ก็สิ
ไห
พี่ปั้นแค่นั้นพอนะครับ
โอ้โห
คือทุกชิ้นในเบเบคอนเต็ม
ขอบคุณครับโอ้โห
อ่าครับ
อ่าอันนี้
ใช้คำว่าฉ่ำมาก เห็นความสองมาตรฐานไหมครับ ช่วยดูชิ้นก็ เล็กกว่าหน้าก็ได้น้อยกว่าคือ
อ่ะต่อต่อ
ขนาดนี้ก็ไม่ต้องเชิญกูมาละรอบหน้า
ผมจะกินคำเดียวให้หมด ขออนุญาต
อ่ะ อันนี้เราจะโชว์พิเศษต้องการเพลงไหมครับ
คำเดียวเลยนะครับ อ้าวขอเพลงครับ เอายัง
สลัด
เอาแล้วฮะ
อืม
ครับ
อืม
อืมซอสดีจริงๆอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
การกินมันต้องกินแบบละเมียดนึกออกกินงั้นกินแบบกินไส้อั่ว อร่อยอร่อยครับเราชอบเราชอบ
อืม
อืมอร่อยจริง
คนทำก็เพิ่งเคยกินรสนี้ครั้งแรก
อืม อ้าว
ซอสนะครับเคยกินไหม
อาซอสนี่ชิมมาหลายรอบแล้วคือมั่นใจซอสแล้วล่ะทำอะไรก็อร่อย
อยากให้พี่โจ๊บฝากหน่อย
ครับครับ
ก็ฝากฝากรักดอก ลาลากูนนะครับสำหรับท่านที่อยู่บ้านนานแล้วเบื่อเบื่ออยากจะมาเดินในบรรยากาศ outdoor เหมือนเมืองตากอากาศนะครับต้องการให้คนที่มาเนี่ยเขาเขาอิ่มปากอิ่มท้องแล้วก็อิ่มประสบการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันมันสำคัญที่ สิ่งที่เขาจะได้รับกลับไปอ่ะมันเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่าแค่มากินคือกิน
เอาไปเลยครับ
อีกสักพักเดี๋ยวก็ลืมละแต่ความทรงจำเนี่ยมันมันอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นเราเราอยากให้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ remind เขาเตือนความทรงจำเขาว่าที่นี่มันมันมีอะไรน่าสนใจ
อืม
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่ามีโอกาสในครั้งหน้าเห็นพี่โจบอกว่าเดี๋ยวพี่โจเตรียมเมนูไว้สำหรับเป็น seasonal
ใช่
challenge ของพี่โจไปเรื่อยๆ
ใช่
ครับ
แล้วก็ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีโอกาสในอนาคตแล้วก็อยากให้พี่โจเนี่ยให้โอกาสครับ <laughs> กลับมาแก้ตัวอีกครั้งขอบคุณพี่โจมากๆสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ไว้โอกาสหน้ากลับมาเจออีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดเรายังมี อี พี ต่อไปนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่ช่อง
โบเที่ยวไปทั่วครับ
โอเคนะครับ
ไปแล้วนะครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี ต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ